I got this!
ใช่ครับ ผม อยู่บ้านคนเดียว
A few moments later.
จริงๆผมกลับมาก็เข้าบ้านเลย แต่ว่า เขาไปไหนกันก็ไม่รู้นะครับผมก็เลย จะถือวิสาสะเวลานี้ไปเดินเล่นสักหน่อย
ไอ้กูโดนเกียร์
จริงๆน่าจะเอาเบ็ดมาด้วย นะเบ็ดไม้ไผ่ตาผมทำไว้ให้นะครับแต่ว่าไม่เอามาเพราะขี้เกียจตกนะตกไม่เคยจะได้ตกไม่เป็นนะครับแค่อยากจะลองสักหน่อยนะจริงๆก็ตกไม่เป็นหรอกนะครับแค่อยากลองเดี๋ยว เดินไปเรื่อยๆนะ โอเคที่ผมหยุดอัดไปเพราะว่ามีรถรับส่ง กูอาย <laughs> ถ้าเดินไปนู่นอีกอ่ะมันจะเป็นสะพานเนี่ยครับทุกคนสะพานใหญ่ที่ผมถ่าย MV นี่อันนี้เป็นห้องน้ำมันใช้ได้ไหมอ่ะ มันน่าจะ มันก็สงสัยอ่ะ
A few moments later. A few moments later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินจากตรงนู้นมานี่ก็อีกนิดนึงก็จะถึงบ้านแล้วนะครับก็ อยากจะถ่ายอีกนะครับเพราะว่า มันเหงานะจริงๆก็เปิดเพลงฟังนั่นแหละแต่ว่า ไม่ได้นะครับเราเดินคนเดียวก็ไม่อยากจะฟังเพลงหรอกนะมันคนละฟิลกันนี่ครับเราต้อง มาเดินที่ซอยอะไรอ่ะมันดูทำไม ปกติถ้าเป็นหมู่บ้านมันก็ต้อง เยอะๆดิ อยากรู้อ่ะทุกคน ลองหน่อยดิ ไม่รู้จักนะ โอ้ยเอ้ยมาไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้มาเอา กลัวกลัว